สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1วันนี้เราจะอยู่ในบทที่2ก็คือเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว เหตุการณ์สำคัญของครอบครัวที่เกิดขึ้นในอดีต บางเหตุการณ์เป็น บางเหตุการณ์มีสิ่ง ที่ทำให้
ครับครูหา
บางเหตุการณ์ที่เกิดมีสิ่งที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อตัวเราในปัจจุบันและบางเหตุการณ์ก็เป็นสิ่งที่ลูกหลานควรจดจำและภาคภูมิใจนะเด็กดูในหน้าที่
ไม่เจอครับ
48 นะ หน้าที่ 48 กิจกรรมเด็กๆเห็นรูปนะเด็กหญิงมีนาเขามาแนะนำหน้าห้องว่านักเรียนใหม่ชื่อเด็กหญิงมีนาใจงามมีคำถามเขาถามว่า นักเรียนดูภาพแล้วลองเดาดูซิว่ามีนาย้ายโรงเรียนเพราะเหตุใดนั้นเด็กๆลองเดาซิว่าถ้าเราเป็นมีนามันจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้เราย้ายโรงเรียนบ้างลูก อย่างเช่นถ้าเราย้ายบ้านเรามีสิทธิ์ที่จะย้ายโรงเรียนไหมลูก มีถ้าสมมุติเราเคยอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณแม่ย้ายบ้านเข้ามาอยู่กรุงเทพเราต้องย้ายมากับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมลูกเรามีสิทธิ์ย้ายโรงเรียนไหมลูกมีถ้าสมมุติเราเคยอยู่กับตายายแล้วตากับยายเกิดเสียชีวิตขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องย้ายมาอยู่กับคุณปู่คุณย่าเรามีโอกาสได้ย้ายโรงเรียนไหมลูกมีโอกาสหลายอย่างที่ทำให้เด็กหญิงมีนาใจงามคนนี้ ย้ายโรงเรียนเดี๋ยวตอนท้ายคาบเด็กๆจะต้องตอบคำถามครูบุ๋มนะ ว่ามีนาใจงามนี้ ย้ายโรงเรียนเพราะเหตุผลอะไร มาดู
สวัสดีครับผม
ต่อไปในหน้าที่ 49 เด็กๆสามารถดูในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลย 49 ถ้าใครไม่ดูก็ดูในสไลด์คุณครูก็ได้ เรามาดูเรื่องเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว คำว่าเหตุการณ์สำคัญก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้เราจดจำและมันสำคัญต่อครอบครัวเรา เด็กๆดูนะในสไลด์ ในช่วงเวลาอดีตจนถึงปัจจุบันแต่ละครอบครัวมีเหตุการณ์สำคัญที่ควรจดจำซึ่งอาจเป็นเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวเช่น ความขยันหมั่นเพียรของปู่ย่าตายายของเราที่เขาทำงานเพื่อสร้างครอบครัวและพัฒนาอาชีพบรรพบุรุษให้
สวัสดีครับ
มันเจริญก้าวหน้าขึ้นและสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ครอบครัวเราอยู่สุขสบายมาถึงทุกวันนี้เด็กๆดูในรูปนะลูกในหนังสือก็ได้ในสไลด์ก็ได้ เด็กเห็นภาพซ้ายมือสุดไหมลูกเห็นไหมลูกนี่คือรูปรุ่นบรรพบุรุษของเราเช่นคุณปู่เปิดร้านขายหนังสือเล็กๆเห็นไหมลูกคุณปู่เริ่มต้นการขายหนังสือเล็กๆพอมาเป็นรุ่นพ่อขวามือ รุ่นพ่อก็คือขยายร้านเป็นตึกแถวเห็นไหมลูกพอมารุ่นลูกข้างล่างทำเป็นบริษัทผลิตหนังสือเลยเห็นไหมลูกนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวนี้ที่อาชีพบรรพบุรุษของเขาขายหนังสือใช่ไหมลูกพอมาเป็นรุ่นพ่อก็ทำเป็นตึกแถว พอมาเป็นลูกรุ่นลูกก็ทำเป็นบริษัทขายหนังสือเห็นไหมลูกนี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสำคัญของครอบครัวนี่คือยกตัวอย่างครอบครัวนี้ และนอกจากนี้นะเด็กๆแต่ละครอบครัวอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวเช่น การย้ายบ้าน เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราย้ายบ้านปุ๊บเราย้ายไปอยู่ที่ใหม่เราจะต้องมีเพื่อนบ้านใหม่ใช่ไหมลูกมีเพื่อนบ้านใหม่มีอะไรอีกได้รู้จักคนอื่นอีกใช่ไหมลูก ดังนั้นหรือว่าการย้ายโรงเรียนเราก็จะย้ายโรงเรียนไปที่ใหม่ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ใช่ไหมลูก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการสูญเสียบุคคลในครอบครัวเช่นสมมติบ้านคุณครูสูญเสียคุณตาไปอย่างนี้ใช่ไหมลูกก็เป็นเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวคุณครูที่ทุกคนจดจำได้ใช่ไหมลูก นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นต้นนะลูกและการเรียนรู้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแบบนี้มันทำให้เราเข้าใจครอบครัวของเรามากขึ้นว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปทำไมมันเปลี่ยนแปลงแบบนี้แต่เราก็ต้องสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะลูกการเปลี่ยนแปลงของครอบครัว ต่อมานะลูก เป็นตัวอย่างของมีนา จำได้ไหมลูกมีนา ในหน้าที่4ในหน้าที่50ถ้าใครเปิดไปหน้า50จะเห็นถ้าใครไม่เปิดก็ไม่เป็นไรลูกดูสไลด์ได้ หน้าที่50นะลูกหนูชื่อมีนาค่ะ แม่เล่าให้หนูฟังว่าเมื่อตอนหนูยังเล็กๆครอบครัวของเราอาศัยอยู่ที่อยุธยาก็คือใกล้ๆเรา บ้านของเราเป็นบ้านไม้ตั้งอยู่ใกล้ริมแม่น้ำแต่ต่อมาพ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพแม่และหนูจึงต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ แม่เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเดิมของเราอยู่ที่กรุงเทพเป็นบ้านชั้นเดียวแต่เมื่อครอบครัวเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็คือมีน้องไม้มีคุณตาคุณยายย้ายเข้ามาอยู่อาศัยที่กรุงเทพด้วยมันทำให้บ้านของเราคับแคบพ่อกับแม่จึงตัดสินใจปลูกบ้านหลังใหม่เป็นบ้านที่เป็นตึกแถว2ชั้นและมีห้องสำหรับทุกคนพ่อกับแม่บอกว่า แม้บ้านของเราจะหลังไม่ใหญ่ แต่ก็ไม่ทำให้ครอบครัวเราได้อยู่อย่างมีความสุขนะลูกเพราะทุกคนในบ้านรักกันและสามัคคีกัน เด็กๆพอจะตอบคำถามครูบุ๋มได้หรือยังว่ามีนาย้ายโรงเรียนเพราะเหตุผลอะไร ตอบได้ยังลูกเคนตะมีนาย้ายโรงเรียนเพราะเหตุผลอะไรลูก
เพราะว่าพ่อต้องไปทำงาน พ่อต้องไป
มีคนตอบด้วยไหนลอง
พ่อต้องไปทำงาน เพราะว่าพ่อต้องไปทำงานครับ
เพราะพ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพมาเห็นไหมมีคนเก่งตอบถูกเพราะพ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพทำให้แม่และ หนูมีนานี้ย้ายมาเรียนที่อื่นด้วยย้ายมาอยู่คุณพ่อที่กรุงเทพก็เลยต้องย้ายโรงเรียน นี่คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญของครอบครัวนี้ และในชั่วโมงนี้คุณครูบุ๋มจะพาเด็ก เก็บคะแนนในหน้า54
คุณครูครับเปิดที่หน้าเท่าไหร่ครับ
หน้า54ครับ
4
คุณครูครับทำไมหนูไม่เห็นประวัติศาสตร์เลยเหรอครับ
คุณครูครับต้องอยู่ที่โรงเรียนไหมครับ
ของหนูอยู่ที่โรงเรียนครับนาทีถ้าหนูส่งหนูต้องจำให้ได้นะลูก
ก็ครับ
ถ้าใครที่มาโรงเรียนแล้วส่งไว้นั่นไม่หายนะลูกอยู่ที่โรงเรียน
พอดีหนูลืมมันผ่านไป 2 วันแล้ว
ก็หน้า54นะคุณครูจะชี้แจงหน้านี้ ใครเปิดไม่เจอ หน้า54คุณครูบุ๋มจะขอเก็บคะแนน10คะแนน โดยจะให้เด็กๆทำข้อสอบเอง ทำข้อสอบเองแบบไหน คุณครูบุ๋มจะอ่านโจทย์ข้อที่1แล้วก็อ่านช้อยกอไก่ขอไข่คอควายพอคุณครูบุ๋มอ่านจบแล้วคุณครูบุ๋มจะทวนให้ข้อละ2ข้อครั้ง เมื่อเด็กๆฟังจบแล้วเด็กๆก็ตัดสินใจว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดเด็กๆก็กากบาททับข้อนั้นไปเลยหรือกอไก่ขอไข่ขอควายที่เด็กคิดว่าถูกต้องที่สุด โดยที่เด็กๆไม่ต้องตอบบอกเพื่อนหรือส่งเสียงบอกว่าตอบกอไก่ขอไข่หรือคอควายไม่ต้อง ส่งเสียงบอกเพราะเราจะให้ทำข้อสอบด้วยตัวเราเองเก็บคะแนน10คะแนน คุณครูบุ๋มจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่จะส่งงานชิ้นนี้จะเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนซูมเท่านั้นเพราะว่าคนที่เรียนออนไซต์คุณครูบุ๋มจะตรวจด้วยตัวเองแต่เราก็ทำข้อสอบด้วยกันพร้อมกัน โอเคเข้าใจนะคะ แบบทดสอบเขาบอกว่าให้กากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่สุดพร้อมแล้วเปิดหน้า54นะ54ดูข้อที่1 หมายเลข
หนูเข้าใจ หนูเปิดแล้วหนูเปิด
ให้ถ้าใครกาเสร็จแล้วไม่ต้องพูดว่ากาเสร็จแล้วนะลูก ครูจะถามแค่ว่าใครไม่ทันก็พอนะ ข้อที่1พร้อมแล้ว ตั้งใจฟังนะลูก ข้อที่1ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้สมาชิกในบ้านมีจำนวนลดลง กอไก่ย้ายบ้านขอไข่ตายคอควายเกิด ข้อที่1ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้สมาชิกในบ้านมีจำนวนลดลง กอไก่ย้ายบ้านขอไข่ตายคอควายเกิด เด็กๆกาข้อที่1เลยคิดว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดกาเลยค่ะ ทำเองนะไม่ส่งเสียงบอก กาหรือยังคะข้อที่หนึ่งถ้ากาเสร็จแล้วคุณครูบุ๋มขอไปข้อสองนะใครไม่ทันบอกเลยคุณครูบุ๋มจะทวนให้อีกรอบ ถ้าข้ามแล้วข้ามเลยนะข้อที่สอง ข้อที่สองเลขสองนะกาให้ถูกข้อด้วย เพราะเหตุใดเราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญ
คอควาย
ครอบครัว เด็กๆไม่ส่งเสียงน้องลูกเพื่อนทำข้อสอบนะคะ ข้อที่สองเพราะเหตุผลใด เราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวกอไก่เพื่อเล่าให้เพื่อนฟังขอไข่เพื่อเป็นที่รักของครอบครัวคอควายเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ข้อที่สองเพราะเหตุใดเราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว กอไก่เพื่อเล่าให้เพื่อนฟังขอไข่เพื่อเป็นที่รักของครอบครัว คอควายเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง เด็กๆคิดว่าข้อที่สองข้อไหนถูกต้องที่สุดกาเลยค่ะ โอเคทันทุกคนนะ
หนูฟังไม่ทันอ่ะ หนูฟังไม่ทันอะค่ะ
ข้อที่สองใช่ไหมคะ เพราะเหตุใดเราจึงควรศึกษาเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว กอไก่เพื่อเล่าให้เพื่อนฟังขอไข่เพื่อเป็นที่รักของครอบครัว คอควายเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง โอเคข้อที่สามนะหมายเลขสาม ครูบุ๋มจะอ่านข้อละสองครั้ง ข้อที่สามเหตุการณ์ใดทำให้เกิดความเศร้า เหตุการณ์ใดทำให้เกิดความเศร้ากอไก่ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิต ขอไข่พ่อปลูกบ้านใหม่ คอควายสัตว์เลี้ยงคลอดลูก ข้อที่สามนะคะเหตุการณ์ใดทำให้เกิดความเศร้ากอไก่ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตขอไข่พ่อปลูกบ้านใหม่ คอควายสัตว์เลี้ยงคลอดลูก ข้อสามกายนะคะ ถ้าดีกาแล้วครูไปข้อสี่นะ ข้อที่สี่ถ้าพ่อเคยถูกสุนัขกัดนักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ไม่เลี้ยงสุนัขขอไข่ไม่เข้าใกล้สุนัขจรจัด คอควายใช้ไม้ไล่ตีสุนัขที่เข้าใกล้ ข้อที่สี่ถ้าพ่อเคยถูกสุนัขกัดนักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ไม่เลี้ยงสุนัขขอไข่ไม่เข้าใกล้สุนัขจรจัด คอควายใช้ไม้ไล่ตีสุนัขที่เข้าใกล้ คิดดีๆนะว่าข้อไหนถูกกาลงไปได้เลยค่ะ
หนูฟังไม่ทันแต่ หนูได้ยินที่เรียน
ข้อที่สี่ใช่ไหมครับข้อที่สี่ ถ้าพ่อเคยถูกสุนัขกัดนักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ไม่เลี้ยงสุนัข ขอไข่ไม่เข้าใกล้สุนัขจรจัด คอควายใช้ไม้ไล่ตีสุนัขที่เข้าใกล้ ข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้าข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดผลกระทบต่อนักเรียน กอไก่ยายตาย ขอไข่แม่คลอดน้อง คอควายเพื่อนถูกครูตี ข้อที่ห้า ข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดผลกระทบต่อนักเรียน กอไก่ยายตาย ขอไข่แม่คลอดน้องคอควายเพื่อนถูกครูตี ข้อห้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่หก หมายเลขหกนะดูให้ดีกาผิดข้อถึงตอบถูกก็ผิดเพราะว่ากาผิดข้อนะลูกข้อที่หกเหตุการณ์ใดในครอบครัวที่น่าภาคภูมิใจ กอไก่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงขอไข่พ่อแม่ประกอบอาชีพสุจริตคอควายพ่อแม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ ข้อที่หกเหตุการณ์ใดในครอบครัวที่น่าภาคภูมิใจ กอไก่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ขอไข่พ่อแม่ประกอบอาชีพสุจริต คอควายพ่อแม่ปลูกบ้านหลังใหญ่
ไม่ทันอีกแล้ว
โอเคข้อที่หกเหตุการณ์ใดในครอบครัวที่น่าภาคภูมิใจ กอไก่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ขอไข่พ่อแม่ประกอบอาชีพสุจริต คอควายพ่อแม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ โอเคข้อที่7นะหมายเลข7ข้อที่7ถ้าพ่อแม่หย่าร้างกันลูกควรทำอย่างไร กอไก่หนีออกจากบ้าน ขอไข่ไม่พูดกับพ่อแม่คอควายยอมรับการตัดสินใจของท่าน ข้อที่7ถ้าพ่อแม่หย่าร้างกันลูกควรทำอย่างไร กอไก่หนีออกจากบ้านขอไข่ไม่พูดกับพ่อแม่คอควายยอมรับการตัดสินใจของท่าน
คุณครูหนูไม่ได้ฟังเมื่อกี้อะ
หนูไม่ได้ฟังทำอะไรอยู่แล้วลูกเอาใหม่นะอีกครั้งหนึ่งนะ ข้อที่7ถ้าพ่อแม่หย่าร้างกันลูกควรทำอย่างไร กอไก่หนีออกจากบ้าน ขอไข่ไม่พูดกับพ่อแม่คอควายยอมรับการตัดสินใจของท่าน โอเคนะคะข้อที่8นะ นักเรียนดูแบบอย่างที่ดีจากใคร กอไก่เพื่อนขอไข่พ่อแม่คอควายคนข้างบ้าน ข้อที่8นักเรียนดูแบบอย่างที่ดีจากใคร กอไก่เพื่อนขอไข่พ่อแม่คอควายคนข้างบ้าน โอเคทันไหมคะข้อ8ต่อไปหมายเลข9แล้วนะ ข้อ9แล้วเราจะสิ้นสุดแล้ว ถ้าบรรพบุรุษประกอบอาชีพที่สุจริตแต่ยากจนนักเรียนควรรู้สึกอย่างไร กอไก่ภาคภูมิใจ ขอไข่อับอายคอควายรังเกียจ ข้อที่9นะคะถ้าบรรพบุรุษประกอบอาชีพที่สุจริตแต่ยากจนนักเรียนควรรู้สึกอย่างไร กอไก่ภูมิใจ ขอไข่อับอายคอควายรังเกียจ เด็กๆกาเลยค่ะข้อที่ถูกต้องที่สุดเลยนะ ต่อไปข้อที่10แล้วนะข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อที่10ถ้านักเรียนต้องพบเพื่อนใหม่เพราะย้ายโรงเรียนนักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ รอให้เพื่อนเข้ามาทักทายก่อน ขอไข่ทักทายเพื่อนก่อน คอควายไม่สนใจใครเลย ข้อที่10ถ้านักเรียนต้องพบเพื่อนใหม่เพราะย้ายโรงเรียนนักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่รอให้เพื่อนเข้ามาทักทาย ขอไข่ทักทายเพื่อนก่อน คอควายไม่สนใจใครเลย ทันไหมคะ ทางบ้านทันไหมลูก
ทานครับ เสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จทุก
ทีนี้เรามา
ทันครับ
เสร็จแล้ว
ทางบ้านนะคนที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน ภาระงานวันนี้ก็คือให้เด็กๆทำแบบทดสอบนี้แหละเสร็จแล้วใช่ไหมในหน้า54ให้เด็กๆถ่ายรูปหน้านี้ถ่ายรูปแบบทดสอบที่เราทำเมื่อกี้ลงในกลุ่มไลน์ห้องของตัวเอง คุณครูบุ๋มจะตรวจและเก็บคะแนน10คะแนนในหน้านี้นะลูก ให้เด็กๆถ่ายรูปหน้านี้ลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์ของตัวเองเฉพาะเด็กนักเรียนที่เรียนซูมเท่านั้นโอเคนะคะ สำหรับคาบนี้คุณครูบุ๋มก็ขอจบการเรียนการสอนสำหรับวันนี้นะลูก แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กทุกคน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คุณครู
บ๊ายบาย